วันนี้ก็คือเป็นการประชุมนะโดยพื้นฐานก็ขอเรียนว่า เป็นการกำหนดการประชุมของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาทั่วประเทศซึ่งเรากำหนดเอาไว้ว่าเราจะประชุม conference กันอย่างนี้ นะครับทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง ให้เกิดความเข้าใจร่วมกันทั้งกระทรวง ใน3เรื่องก็คือ 1. เรื่อง MOE Safety Center หรือเรียกว่า สถานศึกษาปลอดภัยนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะ คุยกันในวันนี้ ซึ่งเราจะทำงานร่วมกันกับทุกแท่ง เรื่องที่2ก็คือเรื่องพาน้องกลับมาเรียนนะครับ ซึ่งก็จะทำร่วมกัน ทุกแท่งและก็บูรณาการกับหน่วยงานอื่นโครงการที่3ก็คือ โรงเรียนคุณภาพนะครับซึ่งก็จะเป็นเป้าหมายในการดำเนินการบูรณาการทำงานร่วมกันเช่นเดียวกัน เราต้องการให้สถานศึกษาเราเกิดความปลอดภัยในทุกมิตินะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องลงปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือเขตพื้นที่จะต้องผลักดันสถานศึกษาทุกแห่ง เรียกว่าต้องมีดำเนินอันแรกเลยทุกโรงเรียนต้องรู้ว่า ภัยอะไรที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอยู่บ้าง ถ้าไม่รู้ว่าภัยมันคืออะไรที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ย เราไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะป้องกันและแก้ไขหรือปราบปรามได้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกต้องให้โรงเรียนเนี่ย ได้ทำการสังเคราะห์วิเคราะห์ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาตนเองใน4มิติมีอะไรบ้าง จากนั้นนะครับเมื่อท่านมีคณะกรรมการระดับสถานศึกษา ท่านจะต้องทำแผนการป้องกันภัยนะครับที่จะเกิดขึ้นและต้องมีแผนเผชิญเหตุในแต่ละภัยที่เกิดขึ้น ต้องมีแผนในการที่จะป้องปราบอย่างไร หากเกิดขึ้นได้จริงในตรงนั้นในแต่ละภัยแต่ละภัยไป ถ้าหากจำลองดูแล้วอยากให้ใช้โควิดเนี่ยเป็นสถานการณ์ออกแบบในการวางแผนการป้องกัน การเผชิญเหตุ และการปราบปรามเนี่ยโดยใช้โควิดเป็นฐานในการ เคสกรณีถ้าหากเราทำอย่างนี้ได้ทุกภัยเนี่ย ก็นั้นโรงเรียนก็ปลอดภัยขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเมื่อโรงเรียนมีแล้วทำแผนอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย โรงเรียนก็ต้องให้ปฏิบัติกิจกรรมตามแผนที่ทำดำเนินการไว้นะครับ จากนั้นเขตก็มีการนิเทศติดตามกำกับนะครับแล้วก็ให้มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน นะครับเป็นระยะระยะ อะไรก็ตามถ้าเอาลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะศูนย์ถ้าไม่มีการเคลื่อนนะครับศูนย์จะกระจายไปได้ก็ต้องมีการ action นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้อสั่งการก็คือ หลังจากประชุมวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีไทม์ไลน์ลงไปให้เขตพื้นที่ให้โรงเรียนได้มีห้วงระยะเวลาทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร สุดท้ายเนี่ยเราจึงจะใช้แผนตรงนี้ เป็นแผนในการป้องกันภัยเผชิญภัยและปราบปรามภัยที่เกิดขึ้นทั้งในสถานศึกษาเราจะร่วมมือกับหน่วยงานใดทำกิจกรรมใด ในการที่จะป้องกันภัยในการที่จะเผชิญภัยในการที่จะปราบปรามภัย เราก็จะออกมาจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่าภัยทั้งหมดที่มีในจังหวัดนั้นๆในเขตนั้นๆมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละภัยเราจะร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้าง และจะทำแผนป้องกันกับใครเวลาไหน นะครับ อันนี้มันก็จะออกมาเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น พอทำตรงนี้เสร็จเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในเดือนมกราเราจะต้องเผชิญภัยอะไร เดือนกุมภาเราจะเผชิญอะไร มันอาจจะมีห้วงเวลาที่ต้องเผชิญตามภัยธรรมชาติเราก็จัดไปตาม priority ต่างๆเหล่านั้น นะครับถ้าหากทุกเขตพื้นที่ทุกโรงเรียนดำเนินการแบบนี้นะครับ เราก็จะเกิดความปลอดภัยในสถานศึกษาได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่ต้องการให้ความสมบูรณ์ตรงนี้เกิดขึ้นในทันที แน่นอนครับเมื่อทำไประยะหนึ่งปีเนี่ย เราก็มาสรุปและก็รีแผนเราใหม่ นะ พัฒนาแผนเราใหม่แผนป้องกันภัยแผนเผชิญเหตุแผนปราบปรามทำวงรอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆโรงเรียนก็จะมีความปลอดภัยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆความชำนาญความเชี่ยวชาญเราก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับนักเรียนก็จะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนเราก็จะมีความปลอดภัยโรงเรียนก็จะน่าอยู่ในอนาคตอันนี้คือเป้าหมายที่ผมอยากจะเป็นข้อสั่งการให้กับทางท่านผู้อำนวยการนะครับได้ดำเนินการสื่อสารกับทางผอ.โรงเรียนนะครับให้ดำเนินการตามสิ่งที่เป็นข้อสั่งการโดยคู่มือในการดำเนินงานเรามีคู่มืออยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมกำหนดเพิ่มเติมเข้าไปนี้อยากให้เกิดการ action ในการปฏิบัติในระดับสถานศึกษา ประเด็นที่2ครับ เรามีแอปพลิเคชัน นอกจากเรามีระบบที่เราออกแบบเป็น paper เรื่องคุยกันทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็มีแอปพลิเคชันในการที่จะใช้ในการ มาประกอบแผนป้องกัน แผนเผชิญเหตุและก็แผนปราบปราม โดยผ่านแอปพลิเคชัน เราก็ใช้แอปพลิเคชันให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารทำความเข้าใจหรือเรียกว่าการบูรณาการการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อให้การดำเนินงานในทุกระดับเนี่ย มันเป็น real time ก็จะทำให้ระบบของเรานั้นมีประสิทธิภาพและเกิดความรวดเร็วแก้ไขสถานการณ์ได้ ในเรื่องแอปพลิเคชันเป็นข้อสั่งการว่าผอ.เขตทุกท่าน เวลาท่านมีแอปพลิเคชัน บุคลากรของเราทุกคนต้องโหลดแอปพลิเคชันเข้าไปอยู่ในระบบมือถือของทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นท่านผอ.เขตก็ต้องประชุมผอ.โรงเรียน เวลาจะโหลดแอปทำยังไงใช้แอปทำยังไงนะครับ ก็ต้องดำเนินการลงไปพอไปถึงโรงเรียนผอ.โรงเรียนกับครูกับผู้ปกครองกับนักเรียนก็โหลดแอปพลิเคชันนี้เข้าไปและก็ทดลองใช้ร่วมกัน แน่นอนระยะแรกๆมันอาจจะ ใช้มากใช้น้อยไอ้เป็นเรื่องปกติเราก็ค่อยพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามีแอปและไม่ใช้ประโยชน์จากแอปมันก็เป็นนิ่งอยู่ตรงนั้นก็ไม่เหมือนกับห้องไลน์ที่ไม่มีคนเข้าไปใช้งานมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ทางส่วนกลางก็จะมีการ เช็คตรวจสอบนะครับเป็นรายเขตว่า เราสามารถดูได้เลยว่าเขตไหนใช้แอปพลิเคชันตรงนี้เท่าไหร่กี่คนไม่ใช้กี่คนนะครับตรงนี้ก็จะมีระบบเข้าไปติดตามกำกับเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้นะครับก็ขอนำเรียนว่าผมคิดว่าทุกสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นของเอกชนของกศน.นะครับของสพท.ก็คงต้องใช้หลักการนี้คล้ายๆกันนะครับแต่ในส่วนของสพท.ผมขอสั่งการนะครับให้เป็นงานภารกิจนะครับใน2ประเด็นที่ผมนำเรียน นะครับ เพื่อให้เกิด ความปลอดภัยในสถานศึกษาได้จริงนะครับโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะครับอันนี้เกิดจากผมคงไม่ได้พูดยาวเอาประเด็นสั้นๆเลยนะครับ ขณะนี้เรามีเด็กนักเรียน ที่ ออกจากนอกระบบ โดยมีฐานข้อมูลอยู่2แห่งนะครับ คือฐานข้อมูล DMC กับฐานข้อมูลของกสศ.นะครับ แล้วเราได้ตัวเลขทั้งหมดประมาณนี้ทั่วประเทศอยู่แสนกว่าคนนะครับ จากตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรี นะครับมีความห่วงใยว่า ภายนอกจากสถานการณ์โควิดแล้วยังไม่พอนอกจากสถานการณ์ความยากจนเนี่ย ถ้าเด็กแสนกว่าคนเนี่ยไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ย เราก็สรุปว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีคนตกงานไม่มีงานทำนะครับแล้วก็เป็นภาระของสังคมต่อไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ถ้าหากบุคคลเหล่านี้มีครอบครัวไป ดังนั้นเนี่ยเพื่อ ป้องกันหรือแก้ไขปัญหานะครับ สอดคล้องกับนโยบายว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้ว ลดความเหลื่อมล้ำของคนในชาติตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็มีโครงการพาน้องกลับมาเรียน สิ่งที่ต้องดำเนินการไปเฟรมต่อไปเลยครับอันนี้คือข้อมูลที่เรามีในปัจจุบัน เราก็มีการจำแนกนะครับ สาเหตุของปัญหาอุปกรณ์ปัญหาต่างๆเราก็ว่ากันไปอันนี้คือสาเหตุนะครับแต่สิ่งที่อยากให้เขตพื้นที่ ต้องเร่งดำเนินการก็คือ1นะครับ เขตจะต้องส่งบัญชีรายชื่อ นะครับ ของนักเรียนแต่ละโรงเรียนจากข้อมูล2ส่วนเนี่ยซึ่งส่วนกลางได้แจ้งข้อมูลเหล่านี้ไปยังเขตพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อไปถึงสถานศึกษา นะครับเมื่อไปถึงสถานศึกษา สถานศึกษาก็ต้องไปดำเนินการนะครับ จัดทำแผนออกติดตาม นะครับนักเรียนที่มีรายชื่อดังกล่าว ที่มีรายชื่อดังกล่าว นะครับ เพื่อที่จะ ได้ทราบว่า นักเรียนเหล่านั้นเนี่ย ทำไมเขาไม่มาเรียนเขามีปัญหาอะไร เกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ มันก็จะพบอยู่สองส่วนหนึ่งพบตัว นะครับพบตัว แต่ไม่มาเรียนก็หาสาเหตุเขาว่าเขาไม่มาเรียนเพราะอะไร กลุ่มที่สองอาจจะไม่เจอตัว ไม่รู้ไปอยู่ไหน แต่ต้องย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่นแน่ นะครับ เราก็เอาข้อมูลต่างๆนี้กลับคืนมาที่สถานศึกษา เพื่อที่จะเอาปัญหาเอาสาเหตุเนี่ยมาสังเคราะห์ว่า พร้อมกับสอบถามเด็กนักเรียนว่าถ้าเขาจะกลับมาเรียนเนี่ยเขาจะกลับมาเรียนได้อย่างไง แล้วโรงเรียนก็ต้องมาหาวิธีการ ในส่วนของโรงเรียนที่จะแก้ไขระดับสถานศึกษาได้ ว่ามีนักเรียนกี่คนถ้าตามแล้วสามารถกลับมาเรียนโรงเรียนเดิมได้ แล้วเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ลำบาก ครอบครัวไม่มีปัญหา ก็แก้ในระดับสถานศึกษา แต่ถ้าพบว่าเด็กคนใดแก้โดยสถานศึกษาไม่ได้เช่น เขาต้อง ดูแลน้องๆ อีก3 คน ถ้าเขามาโรงเรียนแล้วเนี่ย ไม่มีคนดูแล ทำยังไงเขาจะได้มาเรียนได้ อันนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือมาคุยในระดับจังหวัดว่าต้องหารือกับพมจ.จังหวัดไหม ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย หรือถ้าไม่มีคนดูแลน้องเลย อยู่กับยายแก่ๆเขาต้องดูแลน้อง เราให้เขาไปเรียนโรงเรียนสงเคราะห์ไปเรียนราชประชานุเคราะห์เลยไหม มันก็จะสามารถแก้ปัญหาตามเคสตามกรณีตัวอย่างนี้ได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับในการลงพื้นที่ กรณีเด็กที่ไม่มีตัวหาตัวไม่เจอเนี่ยเขาอาจจะไปอยู่ที่อื่น ดังนั้นในแต่ละเขตพื้นที่ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยอยากให้แสวงหาเด็กที่ไม่มีชื่อตามที่แจ้งไปแต่มีตัวเป็นๆอยู่ในพื้นที่บริการแต่ยังไม่ได้เรียนเนี่ย เราก็ต้องสำรวจกลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะสอบถามเขาว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนเขาเคยเรียนที่โรงเรียนไหน เพราะชื่อมันจะไปโผล่อยู่ที่โรงเรียนเดิมของเขา เราก็จะได้ประสานการส่งต่อนำกลับเข้ามาเรียนได้ทั้งระบบในประเทศได้ ตรงนี้สิ่งที่เราพบจากการลงพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ เราจะบอกว่าตามกลับมาได้ทุกคนกรณี มีตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ากลับมาแล้วเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่กลับออกไปอีกถ้าเราไม่มีวิธีดูแลเยียวยาเขาที่ถูกต้อง สิ่งที่เราอยากได้มากกว่าก็คือหนึ่ง เขากลับมาเรียน แล้วเรามีวิธีการดูแลแก้ไขปัญหาตรงสาเหตุของเขาอย่างไรเพื่อให้เขามาเรียนตลอด นะครับจนจบการศึกษา โดยไม่ออกกลางคันอีก อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล และต้องร่วมมือกับหน่วยงานอื่นอย่างจริงจัง ไม่งั้นเราจะแก้ปัญหานี้ไม่จบ ก็เหมือนกับณวันเปิดเทอมเขากลับมาเรียนแต่เรียน 2-3 วันก็ออกไปนอกระบบอีกนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่เราอยากจะให้ทางเขตพื้นที่ได้ให้กำชับโรงเรียนติดตามก็คือ หนึ่งโรงเรียนต้องบอกว่ากลับมาเรียนโรงเรียนเดิมได้ กลับมาเรียนโรงเรียนเดิมไม่ได้ จะแก้ปัญหาโดยวิธีอื่นจะต้องทำยังไงผมขอ ให้แนวทางไว้อย่างนี้นะครับในระดับจังหวัดเรามีคณะกรรมการระดับจังหวัด สำหรับการศึกษาภาคบังคับคือเด็กต่ำกว่าม.3 จนถึงอนุบาลเนี่ย ถ้าตามเขากลับมาเรียนได้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องให้เรียน ในสถานศึกษาที่เป็นการศึกษาภาคบังคับเป็นเบื้องต้นก่อน อันที่หนึ่งคือเรียนในโรงเรียนสปช หรือสปทนะครับสอง ถ้าเรียนในโรงเรียนปกติไม่ได้ จะให้ไปเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์โรงเรียนสงเคราะห์ หรือโรงเรียนในสังกัดเทศบาลหรือมูลนิธิอื่นใดที่เขาจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราก็สามารถส่งต่อให้ตามที่ความจำเป็นแต่ละรายการนะครับอันนี้คือการศึกษาภาคบังคับนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีมีเป้าหมายอย่างนี้ครับ ภายในเดือนมีนาคม ทุกโรงเรียนจะต้องตามเด็กให้พบให้เจอ เมื่อเจอแล้วต้องรู้สาเหตุของเขาว่าเขาไม่มาเรียนเพราะอะไร นะครับถ้าจะเรียนเขาจะเรียนด้วยวิธีการไหน ภายในเดือนเมษายน เขตพื้นที่และโรงเรียนต้องร่วมมือกันในการแสวงหาที่เรียน นะครับ และวิธีการเรียนให้กับนักเรียนทุกคน นะครับ พอเปิดเรียนวันที่ 15-16 พฤษภา นักเรียนทุกคนจะได้เริ่มเรียนอย่างมีความสุขนะครับ แล้วผู้ปกครองก็สบายใจ แล้วเรียนอย่างมั่นคงและก็จบการศึกษาทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สองที่โรงเรียนจะต้องทำคู่ขนานไปกับพาน้องกลับมาเรียนคือดูแลน้องในโรงเรียนให้มีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจที่อยากจะให้ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตถือเป็นภารกิจนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีภารกิจที่2นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้ท่านสนุกครับผมเชื่อว่าท่านจะมีความสุขกับการได้ไปช่วยเหลือนักเรียนนะครับซึ่งผมเห็น ทางสุรินทร์ใช่ไหมเอารถตู้มารับน้องนักเรียนที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์กลับไปบ้านนะผมเชื่อว่านั่นคือลักษณะเคสตัวอย่างที่ ที่ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายเขตพื้นที่ทำดีเช่นนี้หรือทำมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ที่จะดูแลน้องๆนักเรียน